คลิปนี้ผมจะมา ลวดสองนะครับ สำหรับต้นมะขามน้อยที่ผมเข้าลวดแล้วก็เป็นทรงแล้ว แต่ว่า จะเข้าลวดอีกรอบที่สอง คือรอยลวดเนี่ยเขากลืนมาแล้วนะครับ ผมก็จะเปลี่ยน เป็น เหมือนว่าลวดเราเนี่ยเอาเข้า คนละด้านกับรอบแรกนะครับ สลับด้านกัน เนี่ย อันนี้จะ รอบแรกเขาเป็นทรงแล้ว แต่ว่าต้องการที่จะ เอาให้เขาอยู่ทรงนะครับ ดัดอีกรอบเพื่อที่จะเข้าลวดที่สองนะครับ ตรงนี้ อันนี้เราต้อง ใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่ามะขามที่เราทำดัดเป็นทรงบิดไว้ มันก็ จะต้องใช้เวลานะครับ ต้องค่อยๆทำนะครับ ต้องการเพื่อที่จะเขา smooth กว่านี้นะ อันนี้ ลวดที่สองนะครับ ต้นมะขามน้อยนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าการดัดแต่ละครั้งนะครับ ถ้าดัดมากเดี๋ยวกิ่ง ต้นเขาที่เล็กอยู่แล้วมันก็จะหักนะครับ ต้องค่อยๆดัด จะฝืนให้มากนะครับ ถ้าฝืนมากก็จะ กิ่งก้านก็จะหักได้นะครับ นี่ไม่ถึงกิ่ง ลวดยาวไม่ถึงนะครับ ต้องค่อยๆใจเย็นนะครับ ทำบอนไซ เป็นการ ฝึกสมาธิด้วยนะครับพี่เพื่อนๆนะครับ ใครที่ชอบ บอนไซนะครับ ก็เป็นการฝึกสมาธิในตัว ถึงอากาศจะร้อนนะครับ ที่ ตอนที่ บันทึกภาพไว้เนี่ยอากาศร้อนมากนะครับ 41 องศานะครับ ร้อนมากหน้าร้อน แต่ว่า เราก็ต้อง ใจเย็นๆเพื่อที่จะ เรารักแบบนี้นะครับ พี่เพื่อนที่ชอบก็ สามารถทำได้ครับ มันไม่มีอะไรเกินความสามารถของเราได้นะ ถ้าเราชอบ นี่ก็จะ เปลี่ยนทรงให้เขา smooth ขึ้นนะครับ รอบที่สอง บอนไซมะขามเนี่ยเราถ้าเกิดว่าเป็นทรงพุ่มนะครับ มันก็จะรอเวลาแล้วก็แตกกิ่งก้านนะเขาจะช้า แต่ว่าเมื่อเราบิดแล้วเนี่ยครับ การที่เป็นทรงบอนไซมันก็จะง่ายขึ้นแล้วก็ดูสวยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะทรมานต้นไม้นะครับคือเราทำเพื่อให้เขาสวยงาม แล้วก็เราก็จะมาตกแต่งอีกทีหลังนะครับ อันนี้เข้าลวดครั้งที่2นะครับ นี่ก็มันก็ดูดีขึ้นนะครับ ก็ smooth ขึ้น แล้วทีนี้ก็ เมื่อมันเขาแตกเป็นทรงพุ่มนะเราก็ จะสวยฟูนะครับ สำหรับนี้เพื่อนนะครับคนที่รักบอนไซนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับ